สวัสดีค่ะ Oyjaisapailooktung ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวอ้อยใจค่ะ ค่ะ ก็อ้อยอยากทำขนมถ้วยฟูอีกรอบนะคะ ก็ใช้สูตรเดิมนะคะ แต่ว่าเพียงเปลี่ยนแปลงจากน้ำมาเป็นกะทิทั้งหมดค่ะ ก็เดี๋ยวมาลองทำกันเลยเนาะ เนี่ยค่ะ คนไกลบ้านค่ะ อยากกินอะไรก็ต้องได้กินค่ะ นะคะ ก็น้ำตาลค่ะ ใส่ลงไปเลย อ้อยจะเพิ่มเกลือนิดนึงนะคะ อ้อยจะเพิ่มเกลือค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ นิดเดียวพอค่ะ พอเพิ่มรสชาติ ช่วงตอนนี้ก็คือน้ำก็ต้มรอไปเลยนะคะ น้ำเดือดค่ะ ผงฟูค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวอ้อยจะมาผสมสีหน่อยนึงค่ะ แบ่งผสมสี ค่ะ อ้อยจะผสมสีนิดนึงค่ะ คือวันนี้จะทำสีขาวค่ะ แต่ว่าจะมาผสมสีเอามาตกแต่งข้างบนค่ะ นิดเดียว เดี๋ยวใช้สีแดงค่ะ อ้อยก็มีพิมพ์มัฟฟินเหมือนเดิมค่ะ ใช้พิมพ์มัฟฟิน มันจะได้ประมาณหกพิมพ์อะค่ะ ก็คือมาหยอดสีค่ะ สีชมพูอ้อยจะมาหยอดในกระดาษนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ก็จะใช้ไม้ปลายแหลมหรือเนี่ยค่ะอ้อยก็จะมาจุ่มน้ำมันหน่อยนึงค่ะ ฝาหนึ่งค่ะอ้อยจะ นี่ค่ะใช้ผ้ารองน้ำหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำยศค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ สิบห้านาทีค่ะ สูตรง่ายมากเลยค่ะ ก็ลองทำดูเด้อค่ะเด้อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ